สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ตาแล้วนะ อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ lasagne นะคะ lasagne เราใส่ซอสไปแล้วแหละ ตอนเราคั่วซอสเราไม่ได้ทำถ่ายทำให้ดูเนาะทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็มันก็สำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วเนาะมาผัดเนื้ออย่างเดียว มีซอสครีมนะทุกอย่างมันเสร็จมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาแป้งบาง บางเป็นชั้นเป็นชั้นนะ แต่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ แต่ภาษาสแวนเขาเรียกว่า lasagne โอ้ย ขอโทษขออภัยในเวลาที่นี่ด้วยเสียงดัง ใส่ซอสขาวนะคะ แล้วก็ Ost ค่ะ เสมอเนยนะเขาเรียกเนยนะภาษา เนยทำอาหารเจ้า แล้วก็จะวางแผ่นแป้งลงไปอีก เนื้อราดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ทำแบบนี้ให้เสร็จนะคะทุกคน ถ้าเขาทำขายเขาคงไม่เนื้อคงไม่เยอะขนาดนี้นะ ชอบกินเนย ไม่ใช่อันนี้เขาเรียก ไม่ใช่เนยนะเขาเรียกว่าอะไร ชีส ขออีกชั้นหนึ่ง เมื่อกี้แป้งเราไม่พอ อันนี้เป็นสีเขียวนะทุกคน ธัญพืชนะ เมื่อกี้เป็นข้าวบาเร่ เป็นสีเขียวค่ะ หันตูดกระทะให้พี่น้อง โทษทีหันตูดให้หันกระทะ หันตูดกระทะให้พี่น้องพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะกู ยังไม่ได้กินเหล้ากินยานะเนี่ย ทำให้ดูนะคะทุกคน lasagne ค่ะ เดี๋ยวภาษาอังกฤษ เดี๋ยวก็จะเขียนภาษาอังกฤษไว้ได้เนาะ ครีมขาวนะคะทุกคน นี่ผสมน้ำเข้ามาหน่อยมันจะได้มี พอ นี่คือชีสนะคะ จะได้นัวๆไปเลยทุกคน หนาว เสร็จแล้วค่ะทุกคน เราจะได้เข้าเตาอบเลยนะ นี่ค่ะ เตาก็200นะ 200 เสร็จแล้วค่ะ lasagne ของเรา ไม่รู้แป้งมันสุกหรือเปล่า อาจจะคิดว่าสุกแล้วแหละเนาะ